สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงกลุ่มสารเคมีทางการเกษตร กลุ่มป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับถึงสารกลุ่มที่ 20 กันแล้วนะครับวันนี้ ไปดูกันว่าสารกลุ่มที่ 20 เนี่ยมีสารตัวไหนบ้างและสารตัวไหนที่ใช้ในประเทศเรานะครับ ก็เป็นสารตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ใช้กัน นะครับเพราะว่า มันมีใช้อยู่แต่มันราคาแพงนะครับตามภาพที่เห็นเนี่ย500 ซีซีก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,800 กับ 3,000 มันก็แพงอยู่พอสมควรนะครับก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทั่วไป ช่วยเหลือภิกษุสงฆ์อาพาธนะครับช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ในโรงพยาบาลต่างๆเช่นโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลเด็กเด็กที่ถูกทอดทิ้งเด็กที่ไม่มีเงินรักษานะครับท่านใดพอมีกำลังทรัพย์ก็สามารถบริจาคโดยตรงได้ทาง บัญชีใต้คลิปโดยตรงกับโรงพยาบาลที่ผมแนบไว้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากกรมวิชาเกษตรเรื่องการจัดแบ่งกลุ่มสารฆ่าแมลงและไร ตามกลไกการออกฤทธิ์ข้อมูลจาก IRAC พฤษภาคม 2563 และ BASF นะครับสารกลุ่มที่ยับยั้งการขนส่งอิเล็กตรอนคอมเพล็กซ์ 3 ในไมโทคอนเดรียนี่คือ หน้าที่ของสารกลุ่มที่ 20 นั่นเองนะครับ สารกลุ่มนี้ก็เป็นสารอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ไว้เพราะมันมีใช้ในบ้านเรานั่นเอง สารกลุ่มที่ 20 นี้นะครับมีกลุ่มย่อยอยู่ 4 กลุ่มเราไปดูกันว่า 4 กลุ่มนี้มีสารตัวไหนบ้างสารในกลุ่มที่ 20 กลุ่มย่อยทั้งหมดมี 4 กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มย่อย 20A 20B 20C และ 20D นะครับเรามาดูกันว่ากลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่ 20 เนี่ยในการยับยั้งการขนส่งอิเล็กตรอนในคอมเพล็กซ์ที่ 3 ในไมโทคอนเดรียออกฤทธิ์ยังไงนะครับ ก่อนอื่นขอเข้าทำความเข้าใจกับพี่น้องเสียก่อนนะครับท่านไหนที่เคยเรียนเคมี วิทยาศาสตร์มาจะรู้ว่านะครับ ในไมโทคอนเดรียเนี่ยเป็นแหล่งผลิต ตัว ATP ขนาดใหญ่ก็คือตัวพลังงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ยับยั้งอิเล็กตรอนภายในไมโทคอนเดรียมันก็จะส่งผลต่อเรื่องพลังงานของตัวแมลงนะครับเพราะฉะนั้นกลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่ 20 นี้เนี่ยจะมีผลต่อการระบบผลิตพลังงานในตัวแมลงโดยเวลาเราพ่นไปเนี่ย มันจะไปยับยั้งการขนส่งอิเล็กตรอนโปรตีนในคอมเพล็กซ์ที่ 3 ในไมโทคอนเดรีย นะครับพอมันเราพ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ย การ สร้างพลังงานในรูป ATP ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะมันถูกบล็อกไว้แล้ว เพราะนั้นเมื่อพลังงานไม่เกิดขึ้นแมลงมันจึงขาดพลังงาน คล้ายๆเราขาดน้ำตาลนั่นแหละนะครับ มันขาดพลังงานแล้วมันก็อ่อนแอลงเรื่อยๆแล้วก็ตายเหมือนคนไม่ได้กินข้าวครับ ไม่ได้กินหลายวันหลายวันก็เสียชีวิตแมลงที่โดนสารกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นแบบนั้นแหละครับ มาถึงสารกลุ่มแรกนะครับกลุ่มย่อยกลุ่มแรกก็คือกลุ่มย่อย 20A ตัวนี้เป็นสารไฮดราเมทินอลนะครับ สารไฮดราเมทินอลเนี่ยไม่ได้ใช้ในบ้านเรานะครับบ้านเราไม่ได้อนุญาตให้ใช้สารกลุ่มนี้ถ้ามีจะอยู่ในห้องแลบในเชิงวิจัยนะครับ สารกลุ่มนี้ต่างประเทศก็จะใช้ในการกำจัดมดอะไรพวกนี้นะครับ บ้านเราเนี่ยถ้าให้ผมคาดเดานะถ้ามีก็ น่าจะใช้ในสารกำจัดมดหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนี้นะครับเพราะว่าเรานำเข้า บางยี่ห้อจากทางประเทศจีนนะครับกลุ่มย่อยต่อมาก็คือกลุ่มย่อย 20B สารอะซีควิโนซินนะครับสารอะซีควิโนซินนี้ก็ไม่ได้ใช้ในบ้านเราแต่จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช้ในต่างประเทศนะครับใช้ในอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับแต่บ้านเราเนี่ย มันอันตรายพูดง่ายๆเขาก็เลยไม่อนุญาตให้ใช้สารพวกนี้นะครับต่อมาก็คือกลุ่มย่อย 24 สารกลุ่มย่อย 24 เนี่ยเป็นสารฟูอะไครไพริมนะครับฟูอะไครไพริมก็ไม่ได้มีในบ้านเราจะมีแถวญี่ปุ่นจีนเวียดนามก็มีใช้ตัวนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้กันแพร่หลายหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นยาอันตรายพอสมควร บ้านเราก็ไม่ได้อนุญาตให้ใช้สารตัวนี้นะครับ ตัวต่อมากลุ่มย่อยต่อมาก็คือกลุ่มย่อย 20D ไบฟินาเซตนะครับกลุ่มนี้มีใช้ในประเทศเรานะครับตัวไบฟินาเซตเคยเห็นไหมครับ มันจะมี บริษัทหนึ่งชื่อว่าบริษัทอะไรซาโกอันนี้ไม่โฆษณานะครับ ตามข้อมูลที่มีก็มีบริษัทเดียวที่ปัจจุบันนี้ น่าจะใช้ยาตัวนี้เป็นบริษัทเดียวแหละนะครับ ชื่อว่า อะครามายชื่อสามัญเนี่ยมันชื่อว่าไบฟินาเซต แต่ว่า500 ซีซี 500 มิลลิลิตรเห็นไหมครับ ราคา 2,800 บาทถ้า 1 ลิตรเนี่ยก็จะประมาณ 5,600 บาท เป็นสารที่แพงมากเลยทีเดียว เราก็คงไม่ได้ใช้กันหรอกนะครับ น่าจะได้ใช้ในเชิงที่ฟาร์มใหญ่ๆที่เขาใช้กันนะครับเพราะมันแพงจริงๆสารตัวนี้นะครับ ก็บ้านเราก็มันมีอยู่4กลุ่มก็ใช้เฉพาะตัวนี้กลุ่ม4ก็คือตัวไบฟินาเซตนะครับต่อมาวิธีการดูสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าก็ไม่เป็นไรเนาะ ดูยังไงว่าเป็นสารกลุ่มที่20เพราะมันมีอยู่4ตัวเพื่อตัวอีก3ตัวมันเข้ามาในประเทศไทยเราจะได้รู้ว่าเราดูยังไงนะครับ วิธีดูนะครับมีลูกศร2ตัวสีม่วงกับสีแดงสีม่วงนี่คือชื่อสามัญ ถ้าใครจำชื่อไบฟินาเซตได้ก็จำนะครับ แล้วก็กลุ่มสารเคมีเขาจะเขียนบอกด้านบนซ้ายตรงกลางหรือด้านบนขวาเนี่ยแล้วแต่บริษัทจะใช้นะครับ เขาจะเขียนว่ากลุ่ม 20D นะครับตรงส่วนสีแดงหรือ ใต้ชื่อสามัญใต้ลูกศรสีม่วงก็จะเขียนว่ากลุ่มสารเคมี ไบฟีนาเซตวงเล็บกลุ่ม 20D อยู่นะครับอันนี้เป็นวิธีการดูว่าสารกลุ่มไหนนะครับก็เข้ามาสู่คำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าสารกลุ่มไหนก็ตาม มะเร็งความดันเบาหวานและโรคอื่นๆตามมาแน่นอน ถ้าท่านใช้ไม่ถูกวิธี ย้ำนะครับ ลดได้ลดเลิกได้เลิก ใช้ชีวภัณฑ์แทนก็ยิ่งดีถ้าใครจะเปลี่ยนวิธีการผลิตแบบใหม่โดยไม่ใช้สารเคมีนะครับ เข้าใจอยู่ว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปมาก เราต้องใช้สารเคมีเพื่อว่าให้ผลผลิตเราสูงที่สุดแล้วก็เพื่อให้ได้เงินมาตอบสนองต่อ โลกยุคโลกาภิวัตน์ในสมัยนี้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นทางที่ถูกต้องนักเพราะว่าหนึ่ง ตัวท่านเองเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนี่ย มีครอบครัวที่ต้องดูแล การพ่นสารพิษเนี่ยต้องยอมรับไปว่าไม่มากก็น้อย ท่านจะต้องได้รับแน่นอน รวมทั้งผู้บริโภคด้วยนะครับถ้าท่านจะหลีกเลี่ยงการรับสารเคมีไม่ว่าทางไหนก็ตาม ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตการใช้สาร หรือไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยก็ไม่ได้รับ ถ้าใช้น้อยก็ได้รับน้อยถ้าได้ใช้มากก็ได้รับมากนะครับ อันนี้ก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกัน ทางช่องผมเองเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจได้ถูกต้องในการใช้สารเคมีนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ บางท่านเนี่ยเหมือนการใช้สารเคมีเนี่ยเช่นกำจัดศัตรูพืช ก็เอาสารอีกตัวหนึ่งไปใช้ซึ่งมันใช้ได้ไม่ได้ในตัวเต็มวัยแต่มันใช้ได้ในระยะไข่และก็ตัวอ่อน นะครับแต่สารบางตัวเนี่ยมันใช้ได้ในระยะตัวเต็มวัย เพราะนั้นการเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยหนึ่งเป็นการลดต้นทุน และก็เป็นการใช้สารให้ถูกวิธีด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้ามากก็ได้รับมากน้อยก็ได้รับน้อยหมายถึงผลกระทบจากสารพิษนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารเคมีทางการเกษตรกลุ่มที่ 20 นะครับเดินทางมาถึง กลางทางเลยกลางทางไปนิดหนึ่งนะครับทั้งหมด 30 กว่ากลุ่มนะครับ กลุ่มสารกลุ่มที่ 20 นี้เนี่ยแพงมากมีอยู่ 4 กลุ่มย่อยแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมีอยู่ใช้ตัวเดียวก็คือกลุ่มที่ 4 กลุ่มย่อยที่ 4 คือ 20D นะครับก็คือตัวไบฟีนาเซต500 ซีซีนี่ปาเข้าไป 2,800 ถ้าลิตรหนึ่งก็ 5,000 กว่าบาท พี่น้องเกษตรกรที่สวนไม่ใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกสารกลุ่มนี้นะครับแต่เกี่ยวกับเวลาพ่นไปแล้วมันถูกตัวแมลงแมลงจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเพราะว่ามันไม่มีพลังงาน นะครับแล้วก็ตายในที่สุด ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย การทำงานเพื่อเงินนั้นต้องรอจนกว่าจะได้เงินเสียก่อนจึงจะรู้สึกพอใจ ถ้าทำงานเพื่องานพอลงมือทำก็พอใจแล้วและเป็นสุขทันที ส่วนเงินนั้นไม่ไปไหนเสีย ท่านพุทธทาสภิกขุสวนโมกขพลาราม สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ